โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็งบ200นะ ไปลุยกัน ขอ 0.6 นะกระสุน มา อ้าว ได้หมามาเลยตัวแรก ปาไป โอ้โห ได้แค่นี้ ได้แค่นี้24เอง เอเลียนมา สวย สวยไหม สวยไหม ไม่สวยละ เปลี่ยนใจไม่สวยละแม่งไม่แตกให้
วิ่ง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 
เออต้องงี้นี่ต้องงี้รัวๆแบบนี้นี่เออเสือป่ะ ไข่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  ไม่ได้ด้วย สวยครับ ได้แต่มุมแมลงได้แต่มุมแมลง โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยได้ไม่22เองนะ ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ ไม่ได้ หุ่นยนต์ดิ หุ่นยนต์ซิหุ่นยนต์ซิ สวยครับ120มา มา48มาอีกมา มาอีกที มาอีกที ไม่ได้ อ่าฮะอ่าฮะ ไปต่อ มา ขอพาเลทหน่อยแล้วกัน เนาะ อยู่ที่300อยู่ที่300ที่ต้องการ โหไม่คุ้มเลยว่ะ พอจะได้เสือดีนะได้มาโอเคพอ ฮะ ถึง300แล้วพอ โอเคก็วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันฮะก็อย่าลืมนะฮะใครชอบขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ